อุตส่าห์มาช่วยยกโต๊ะเมื่อกี้ <laughs> ครับคนที่ยังไม่ได้ โอเคครับ
江河水长流。水长流，流流转千万种。
ช่วงนี้เป็นช่วงคุณครู คุณครูคะ
Found it strange. People really
คุณครูคะเอ้า
toss their hard-earned coin into a three-foot pool of disappointment.
คุณครูคะ
心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でも。こんにちは。こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱい
อ่ะคุณครูบ้าง ขอเชิญคุณครูนะครับ คุณครูใหญ่ พร้อมแล้วครับ พร้อมค่ะคุณครู เบอร์อืออะไรไม่รู้
空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。アンアンアン、とっても大好きドラえもん。
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว โอเค คุณครูใหญ่นะครับ คุณครูใหญ่นะครับ
みんなみんなみんな助けてくれる。便利な道具で助けてくれる。
เชิญครับคุณครูครับ
携帯だ。それ突撃。
เป้
とっても大好きドラえもん。
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง ผู้ปกครองครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับ ลงมาใหม่นะครับ ยังไม่ถ่ายรูปกันเลยนะครับ กลับกันหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับสำหรับท่านที่ยังอยู่นะครับอย่าเพิ่งกลับกันนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับ เป็นที่ระทึกอีกปีหนึ่งนะครับ สองสองได้นะคะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทัน
เดินมาพบกันวันใด ใช่ครับ เกินใจ เอ้าพรหมลิขิตหายแล้ว เอ้า
Predator Badlands
บ่เศร้าเหรอ
is now streaming on Hulu and Hulu on Disney Plus.
ไอ้
You've come to the most dangerous planet in the universe.
เศร้าที่ไหน กันเราไม่เคยเศร้า
Many have come here. None have survived.
Predator.
เชิญครับเชิญ
เหลืออีกกี่วัน อีกกี่คืน ที่จะมีเธอ เหลืออีกกี่ลมหายใจ ที่จะได้เจอกับความสดใส เวลามีน้อย
เหลือเกิน
เหลือเกิน ที่ให้ฉันได้เตรียมหัวใจ ว่าภาพที่เคยเห็นไม่นาน จะเป็นแค่ความหลังไป
ต่อจาก
ต่อจากนี้ นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ
รักเธอสุดหัว
เก็บเอาวันเวลา แต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน จากวันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และที่ย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกล ว่ารักเธอ เสียไปมากมาย กับเวลา ที่มันเลยผ่าน เสียดายที่วันเมื่อวาน ที่ทำให้เธอมันยังน้อยไป เวลาที่เหลือ ทุกนาที จากวันนี้จนวันสุดท้าย ฉันจะเฝ้ารอทุกทาง ทุ่มเทให้สุดหัวใจ ต่อจากนี้ นาทีนี้
ขอร่วมกันถ่ายรูปนะครับ
จะนับทุกลมหายใจ
ทุกคนเลยใช่ไหมครับ อ่าทุกคนครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
เก็บเอาวัน
มาถ่ายรูปร่วมกันครับสำหรับท่านที่
เวลา